วันนี้ลูกค้าก็เอาชุดมาให้จูนนะครับขนมาไม่ธรรมดานะครับ ลูกค้าใส่รถหกล้อมาเลย ของลูกค้าทางสารคามนะครับสวนกล้วยมิวสิกนะครับผมก็รับงานดนตรีลำซิ่งอิเล็กโทรนะครับ วันนี้ ลูกค้าซื้อ processor กับเรานะครับ และมาให้เราจูนให้ลูกค้าขนมาเยอะเลยครับ นี่ครับ ชุดแปดคูณแปดนะครับผม นี่ก็สเปคนะครับ ต้องบอกเลยว่าเครื่องเนี่ยสเปคมาตรฐานเลย แอมในตำนานนะครับ นี่เลยครับ โลเยน S ต้องบอกเลยว่านี่เป็นแอมอมตะนะ ยุคนึงนะครับ ตัวนี้เลยครับ และเดี๋ยวนี้หายากมาก มือสองนี่ราคายังดีอยู่นะ และลูกค้าก็ใช้ขับ low นะครับ ตัวใหญ่เลย เป็นวาเทค สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับสองแท่น ขับอะไร ขับของดีเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม F h o n นะครับของอาจารย์อีทนะครับ ข้างละสี่ นะครับ แล้วก็จะเป็นตู้ ตู้แขวน ผมเรียกว่าเป็นตู้แขวนแล้วกัน พี่ขวัญ แหลมลูกค้าทำ เห็นหมวกน้ำเงินน้ำเงินอันนี้จรวดหรือเปล่า โอ้ยลูกค้าใช้จรวดนะครับ ตองแปด อืมมีแต่ตัวของในตำนาน ตัวนี้ก็จะเป็นแหลม P Audio นะครับ สเปคในดอกเนี่ยยังไม่รู้ แต่นี่เห็นแล้ว อันนี้พี่ขวัญกำลังจะวัด ground plane อ่า เพื่อดูกราฟเสียงกลางก่อนนะครับ เอาลูกค้าเล่นสามทางแยกสามทางเลยโอ้ยดีมาก ลูกค้าอยากให้เราทำอะไรครับวันนี้
ก็ลูกค้าบอกว่าเสียงมันยังไม่นิ่ง
อ่า
เพราะว่า อยากให้เราจูนทำ preset ให้ครับผม
แต่แถวบ้านเราชอบ เสียงแหลมจรวดเนาะ
ใช่ครับผม
เนาะมีลูกค้าหลายคนนะ มีงบก็จริงแต่ยังไงก็จะเอาจรวดเพราะว่าเสียงมันเป็นเสน่ห์นะ
ใช่เอาจรวด
ลูกค้าใช้อะไรบ้างครับ ตัวเครื่องปรุงนี่นะครับ ลูกค้าใช้ Midas เลยนะครับ เอ็ม อาร์ สิบแปด นะครับ เรียกว่า System เนี่ยมาตรฐานนะครับ processor ก็เป็น อาร์ จี เอ plus ไม่ใช่ P plus นะครับ โอ้โห ลูกค้านี้สายมาตรฐานนะครับ เริ่มอยากฟังเสียงดูดอกข้างในแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาติดตามตอนที่พี่ขวัญทำเสร็จ เดี๋ยวเราเจอหน้าลูกค้าเราจะเริ่มถามแล้วว่าดอกโลเป็นอะไรนะครับผม โอเคครับ
บ่เป็นพระเวสสันดรในชาดกที่สิยอมยกพระนางมาสีให้พำเท่าต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาพาเจ้าจากอายไปได้ดอกบ่อยากรอชาติหน้าขอให้เจ้าในชาตินี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนีจากกัน โอ้ฮะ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 โอ้ โอ้ฮะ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 โอ้โอ้
ฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้สุดยอดครับ
ต่างจากเดิมไหมครับ
ครับต่างจากเดิม
ตอนแรกต่างกันยังไงบ้างครับแต่เดิม
มันเสียงเสียงเสียงตอนแรกมันจะขุ่นๆนะครับเครื่องเก่าเครื่องเก่ามันจะขุ่น
อืม
มันไม่ใสสะอาดแบบแบบที่จูนมา
อืม โอ้ยกลางต่างเลยใช่ไหมครับแล้วเบสเป็นไงบ้างครับ
ครับครับครับ นุ่มลึกครับ
โอ้ยเบสผมว่าของเราดีอยู่แล้วครับ
สุดยอด
โอ้ยข้างในก็ Challenger ครับ
ครับ
วาเทคสามพันหก
ครับครับ
โอ้ยเสียงดีครับ ผมชอบ low มากเลย ครับผม อันนี้ขนมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ยครับ
ประมาณออกประมาณสามโมงครับสามโมงเช้า
สามโมง
มาตั้งที่นี่ประมาณห้าโมงหกโมง
พอดีครับ
ห้าห้าห้าโมงถึงเที่ยง
ตอนนี้บ่ายสามแล้ว <laughs> เรานั่งจูนกัน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผมขอบคุณมากครับผมครับผมครับ
ครับ
ตอนนี้เรามาถามพี่ขวัญนะครับ ว่าพี่ขวัญไปแก้อะไรบ้างนะครับ ช่างขวัญครับ เป็นไงมั่งชุดนี้โอ้เสียงโลแม่งชอบอ่ะ เออ
ก็
ลูกค้าใส่ของดีนะเนี่ยโอ้
ครับของดีทั้งนั้นนะครับ
เราแก้อะไรบ้างครับ มาปุ๊บเจอปัญหาอะไรมั่งเราได้แก้อะไรมั่ง
ตอนนี้ ตัวนี้เราเจอตู้เสียงกลางครับผม
อ๋อ
เสียงกลาง เนื่องด้วยว่าเป็นอาจจะเป็นสไตล์เขาอ่าจรวดแล้วก็
จรวด เออ
จะเป็นปากโหลดด้วย
อ๋อปากเขาเขาทำเป็นปากโหลดด้วยอ่า
ครับ อ่าโหลดโหลดโหลดไม้ด้วยครับ แล้วทีเนี้ยมันมีเวลา
เราไปทำยังไงครับใน processor ใช่ไหม
เอ่ อตัวนี้จากการโดย processor ครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีปัญหาคือกลางกลางแล้วก็แหลมมามาไม่ไม่เท่ากัน
อ๋อมาไม่พร้อมกันไปจัดการเรื่องเวลา
มาไม่พร้อมกัน ครับ ใช่เวลาแล้วก็
แล้วเบสนี้ได้ทำอะไรไหมครับ
เบสก็ เพิ่มในส่วนที่หายไปนิดนึงครับอ่า
อ๋อนิดนึงมีหน้าเบสค่อนข้างแบบอืมเนาะกลมกลมดีมากเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เพิ่มเพิ่มไม่เยอะครับ
ครับลูกค้าเอา ลูกค้านะครับ สั่งซื้อเมลานี่จากเรานะครับแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าสะดวกนะครับเอาตู้มาให้เราทำให้ได้นะครับครับแต่ช่วงนี้อาจจะต้องโทรมาก่อนใช่ไหมเพราะว่าร้านก็เริ่มยุ่งแล้วเนาะ
ทำทำ preset ครับผม ใช่ครับ ก็ ใช่ครับก็ถ้ารับได้ก็จะเป็นวันละชุด
ได้ครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากนะครับผมครับขอบคุณครับ